ในวิดีโอที่แล้วเราเขียน REST A P I Backend สำหรับอัปโหลดไฟล์เรียบร้อยแล้ว ในวิดีโอนี้เราจะมาแก้ไขหน้า Frontend ให้เรียกใช้งานตัว REST A P I สำหรับอัปโหลดไฟล์กัน วิธีการที่เราจะให้ A I ช่วยเขียนโค้ดในการเรียก REST A P I จาก Frontend ก็เราจะใช้วิธีคล้ายๆกับหน้า Backend ก็คือเอาตัว REST A P I Design สำหรับอัปโหลดไฟล์มาแปะไว้ทางด้านล่างนี้นะครับ แล้วเราก็สั่งว่า please enhance the handle upload function to call the REST A P I per the spec below ครับ เนื่องจากเราคุยกับ A I ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ในการสร้างหน้า Front End เราสามารถที่จะอ้างอิงตัวฟังก์ชันที่ A I เขียนขึ้นมาให้เราได้เลยก็คือ handle upload ตรงนี้นะครับที่เห็น อันนี้จะเป็นโค้ดที่ A I มันแก้ไขใน Canvas เรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นว่ามีการเรียกไปที่ backend แล้วนะครับผม แต่อันนี้ endpoint อาจจะยังไม่ถูกเนื่องจากเราใช้ Nest A P I ในการสร้าง backend ก็จะรันอยู่คนละพอร์ตกันครับ หลังจากที่เราสั่ง A I ไปแล้วเนี่ย มันก็จะไปแก้โค้ดใน handle upload ให้เราครับผม ก็จะอย่างที่เห็นนะครับ มันก็จะเพิ่มตรงจุดนี้มาให้เรา จากอันเก่าเนี่ย ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูนะครับ จะมีสามารถใน Canvas มันสามารถย้อนดูเวอร์ชันเก่าได้ เราจะเห็นว่าตัว handle upload เก่าเนี่ย มันจะเป็น simulate ขึ้นมา ยังไม่ได้มีการเรียกใช้งานจริง แต่ถ้าเรากลับมาที่เวอร์ชันปัจจุบันตรงนี้นะครับ ที่มันแก้แล้ว มันจะเพิ่มโค้ดชุดนี้มาให้เรานะครับ เราสามารถกดตรงนี้ดูได้นะครับ มันจะเป็นส่วนที่ diff กับของเก่า ก็จะเห็นว่ามันแก้ตรงจุดนี้ให้เราในการเรียก REST Backend A P I จริงๆ แล้วก็โชว์ error หรือ successful message ตาม response ที่ได้รับกลับมานะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูโค้ดในหน้า front end กันครับผม เราสามารถที่จะ copy ที่ A I ช่วยสร้างขึ้นมาใน Canvas ไปใช้งานได้เลย เราต้อง copy ทีละส่วนนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเอาไปแค่บางส่วนเท่านั้น แต่ว่าถ้าเราอยากจะ copy โค้ดทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ หลังจากที่เรา copy ไปแล้วเนี่ย เรามาดูใน Visual Studio Code กันนะครับ ก็จะเห็นว่าเรามีการปรับนิดนึงนะครับในส่วนของการเรียก endpoint นะครับ เนื่องจากมันอยู่คนละพอร์ตกับตัวหน้า front end นะครับ เราไม่ได้รันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันนะครับ มันจะอยู่ที่พอร์ต สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ต้องมีการปรับแก้ตรงนี้นิดนึงให้มันไปเรียกที่ Backend REST API ที่เราเขียนด้วย Nest.js นะครับ ก็โค้ดแทบไม่ต้องแก้อะไรเลย เราใช้โค้ดที่มันสร้างขึ้นมาให้เราเลย แล้วก็ลองหาดูนิดนึงว่าการ handle error อะไรอย่างเงี้ยครับ มันครบถ้วนถูกต้องดีไหม แล้วเราก็สามารถที่จะลองรันใช้งานดูได้เลยนะครับ อันนี้ก็ผมลองรันขึ้นมาแล้ว ถ้าเรากลับไปที่หน้าเว็บนะครับ อันนี้ก็คือตัวอัปโหลด เดี๋ยวผมลองอัปโหลดไฟล์ให้ดูครับผม เช่นเรามีตัวอ่านี่นะครับผม เดี๋ยวไปที่ Document ดีกว่านะครับ แล้วก็ AI อันนี้เป็นเนื้อหา AI ลองเปิดปุ๊บนะครับ มันก็จะอัปโหลดไปแล้วก็อันนี้เนื่องจากผมทำส่วนที่มีการดึงข้อมูลมาแสดงในตารางแล้วด้วยเนี่ย ก็จะเห็นว่าเราอัปโหลดไปเสร็จปุ๊บ มันก็เอามาแสดงผลให้ตรงนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีที่หลังจากที่เราสร้าง Backend REST API เรียบร้อยแล้ว เราก็มาสั่งต่อนะครับ ให้ตัว AI เนี่ยสร้างแก้ไขโค้ดที่เราเคยสร้างไว้แล้วในหน้า Front End ครับ ให้มันไปเรียก REST API ของจริงไม่ได้ใช้ตัวที่ simulate ขึ้นมา แต่ก็อาจจะต้องมีการปรับ endpoint ตรงนี้นิดนึงนะครับ ใน production เนี่ย ตรงนี้จริงๆ เราควรจะเก็บใส่ตัว config file หรือ environment variable ไว้นะครับ เวลาที่ที่เราทำการ bundle หน้าหน้า front end ไปเนี่ย มันจะได้ใช้ตัว endpoint ได้อย่างถูกต้องนะครับ ว่าควรจะไปเรียกที่ไหนครับผม